เห็นยัง เข้าไหม
นี่นะ
ใช่ใช่ เบญย่าสิบห้ามัด สิบทิศ สิบห้ามัด แล้วก็ น้องเพลช้างป่วยยี่สิบมัด ใครนี่ บุญร่วมช้างแก่ยี่สิบมัด โยนให้กิน เอ้ามันไม่มี
เชือกละสองมัด
มันไม่มี อารินกับเมปอกนี่นะ
ตรงนี้
ไม่มีเออย้ายไปนู่นเลยนั่น ให้ไอ้นี่ก่อน ให้เบญย่าเลย เบรกมาเดี๋ยวนี้ สิบสองมัด สิบห้ามัด นี่นะครับย้ายนะครับไม่มีแม่ปอกก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้กิน ช้างด้วยกันครับตรงนี้นี่นี่ นี่ครับ วันนี้มาค่ำเพราะหาอ้อยยากนะครับหาไม่มีแล้วนะครับอ้อยเนี่ย บอกตรงๆเลยครับว่าหาไม่มี สี่แล้วนะครับ เป็นห้าแล้วนะครับเมื่อกี้โยนให้แม่ บ๊อบกับเบญย่ากินมัดหนึ่งนะครับเป็นห้ามัดครับ นี่จะโยนให้ น้องอลินนะครับ เบญย่านะครับเบญย่าไม่มีอ้อยกินพอดีเลยนะครับ ได้อ้อยมาพอดีนะครับ เบญย่าขอบคุณโอ้ยน้องอลินก็วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาเลยครับวิ่งมาโอ้สนสนสนมาแย่งพี่กินอ้อยครับครับครับวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย น้องอลินเนี่ยสนนะครับเนี่ย อ่า อ่าหวานเลยกรอบไหมน้องอลินกรอบไหม กรอบไหมครับกรอบไหม โอ้ยหักเป็นด้วยครับหักเป็นด้วย อ้าวขอบคุณไปยัง ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ บุญกุศลครั้งนี้ที่ช่วยช้าง ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้ครอบครัวของท่านทุกๆท่านนะครับ จง สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นฝันยืน ประกอบการสิ่งใดก็ขอให้ร่ำรวยครับให้มั่งมีสีสุขนะครับ โอ้น้องเบญย่าได้กินแล้วนะครับกี่มัดแล้วครับ สิบห้ามัดครับสิบห้ามัด ครับ เอกลีแน่เฮีย ท่านรองบอกว่าเอาหมดเลยนะครับว่า ครับครับ ท่านรองบอกว่าเอาหมดเลยว่าเอาด้วยนี่ กดอันนี้ เบญย่าสิบห้ามัดอีกห้ามัดครับ อีกห้ามัด เฮียเมื่อไรจะบวชไอ้เคน เมื่อไรจะบวชอาเคน วันนั้นว่าจะบวชอาเคน ฮะ ตอนนี้บวชอาเคน อ๋อ
สิ้นเดือนให้เราประกาศมาจอย
อืม ไงใกล้ถ้าบวชอาเคนก็บวชไปเคนกาดเออ
แล้วขบวนอูการวน
บวชอูกาด
วนอูการวนเนี่ย
ตาเคนบวชก็รอไงไงกันงานเด้เนาะ
เฮ้ยขบวนอูการวนเนี่ยบนเกตุ
เออโควิดด้านมวยเนี่ย นี่นะครับท่านรอง ว่าจะบวชลูกชายนะครับ หนุ่มเคนเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ก็วันที่หกก็เลยไม่ได้บวชโควิดเยอะ ครับ
โตมอน
อะตอมคั้นน้ำครับเนี่ย ครับ ไอ้บวชไปก็แล้วจิ้มแล้ว ครับ
อาโกบัดโกลงสูง
อีกคลี่แล้วบวชคลี่แล้วบวชไปก่อน
โตมโรงงานล่ะ
ไกลเฮ้ยครับ
โตมโรงงานเนี่ยเรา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 ลุกอ่ะ
ครับ ครับ ครับผม สิบห้ามัดยังครับ ครับโอเคครับ แล้วก็ กี่มัดแล้วนับด้วยนะฟาน สิบห้าเนาะ โอเคสิบห้าแล้วก็เอาไปโยนให้ตัวนั้นตัวละมัดมัดตัวละมัด เอาไปโยนให้ตัวนี้มัดหนึ่ง สิบหกแล้วเนาะ อันนี้สิบเจ็ดไปโยนให้ตัวนี้มัดหนึ่งนะครับ นี่นะครับจะให้กินทุกเชือกนะครับ ให้กินทุกเชือกเลยนะครับ เอออร่อยนะครับ แล้วก็ให้พลายงาใหญ่ด้วยครับ โอ้ย ช้างอะไรงาใหญ่แท้เอาสองมัดนะชิดสองมัด อู้ ช้างอะไรงาใหญ่แท้ครับมาดูช้างงาใหญ่นะครับเนี่ย ใหญ่มากเลยนะครับโอ้ เท่ากับหัวอาจารย์จอยเลยนะครับงาเนี่ยนะ โอ้ช้างงาใหญ่ครับงาใหญ่ งาใหญ่มากเลยนะครับ ไม่ต้องไปไกลนะอยู่ขนาดนี้แหละค่อยโยนเอานับด้วยกี่มัด นับรวมตรงนู้นด้วย โอเคครับแล้วก็ให้แม่นู้นด้วยครับมัดหนึ่ง เดินไปทางนี้นะครับลองอ้อม ครับ โอเคครับกี่มัดแล้วครับฟานชิดครับ ครับเลื่อนรถมาจอดหน้านี้เลยครับ สิบแปดมัดแล้วนะครับ นี่ก็ฝนตก อากาศก็ ชุ่มฉ่ำนะครับได้เล่น ดินได้เล่นโคลนนะครับเปื้อนไปหมดนะครับ ตัว นู่นนะครับพลายโคก ไม่ใช่นะครับพลายติงลี่นะครับตัวนู้นนะ ลงไปไม่ถึงเลยครับ โอ้กี่ปีแล้วเนาะพลายงาใหญ่นี้เนาะ โอ้โห จอดจอดจอด อ้าวครับนี่ก็ลงให้ สิบทิศนะครับ ลงให้สิบทิศนะครับ รหัสอะไร
สองสามตัวสามสามตัว
ลงให้ เบญย่าไปแล้วนะครับ สิบทิศอีกสิบห้ามัดนะครับ สิบห้ากับสิบแปดบ่
ห้ากับแปด
สิบห้ากับสิบแปดแล้วนะครับเป็นยี่สิบ สามแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็มียอดมีอะไรมาบ้าง โยนลงเลยไม่เป็นไรหรอก โยนลงเลย นับเลยสองมัดนะ เอามาให้สิบทิศกินก่อนนะ เอามามัดหนึ่ง ครับ นี่นะครับเป็นยอดอ้อยนะครับลูกช้างก็ อร่อยนะครับชอบมากนะครับยอดช้างเนี่ย ลำช้างเนี่ยสู้ยอดช้างไม่ได้นะครับ นี่นะครับสิบทิศก็ ฝากบุญกุศลไปให้กับ ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะสิบทิศนะอย่าให้ แกมีโรคมีภัย ให้แกมีอายุมั่นฝันยืนโอ้นะครับมีมีด้วย มีด้วยนะครับ มีมีทรัพย์มีทรัพย์นะครับ อ้อยหน้านี้มันก็ต้องมีสั้นมีอะไรบ้างแต่ก็เป็นอ้อยเป็นมัดเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นมัด ก็คง เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับถ้าว่าหาอ้อยไม่ได้ก็ต้องงดนะครับ ต้องงด เพราะอ้อยมันก็แพงนะครับ ส่วนนี้ก็อุตส่าห์ไปเก็บอ้อยคันน้ำมาครับ กี่มัดแล้วเช นี่นะครับ ดูลูกช้างนะครับน้องอลินนะครับ <laughs> มาอยู่กับแม่โอ้ชอบกินหญ้าอีกนะครับชอบกินหญ้า ครับชอบกินหญ้า เป็นตุกตุกตุกตักอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีสับปะรดนะครับเยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้ ต่อมาก็เป็น สิบทิศ สิบห้าโอเคแล้วก็ ไอ น้อง เพล ช้างป่วย ยี่สิบมัด ที่ต้องถอยไปให้อลินด้วยสิบมัดนี่ มีอลินด้วยนะนี่อลินแม่ป๊อปถอยมาก่อน มีรายชื่อด้วยนะครับเนี่ย น้องอลินนะครับ แม่ป๊อปสิบมัดนะครับ บรรยากาศที่นี่น่าดูนะครับน่าอยู่มากครับ คุณแม่ เอฟ ซี มาก็แวะมาหาท่านรองได้นะครับท่านใจดีนะครับ ท่านก็ บอกเลยนะครับว่าจะช่วย ที่พักพาอาศัยนะครับพ่อพ่อ นี่นะครับ อ้อยเขียวชอุ่มเลยนะครับเพราะว่าอ้อย ชาวบ้านปลูกไว้แล้วไปขอเข้ามานะครับ อ้อยส่วนใหญ่ก็หมดนะครับ ไอตัวตั้งนี้ทำไมไม่เอาลงมันลงช้าเนี่ย ตัวตั้งนี่นะเอาไว้ทำไม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะครับ นี่ตกน้องอะไรก็ไม่อยู่แปด ลงเก้ามัดนะเพราะตัวนั้นลงแล้วเมื่อกี้ โอเค พอพอพอเก้ามัด เก้ามัดยัง อืม ครับ ไอ้ประกอบการแล้วเฮีย จิม รถเน่กับเจ้าตักเรื่องไหน บวยไปเกิดบวยไปเกิดแล้วโตจิมแล้ว นี่จีบวยบนเนี้ยเนี่ย เออถ่ายไปโอยุ่ง เนี่ยครับจ้า ไปลงนู้น ครับ ครับครับเจ็ดเจ็ดนะ นี่ก็เป็น ช้างแก่นะครับ ยี่สิบมัด ตรงนี้ตรงนี้เด้อเช็ด เนี่ยเนี่ยตัวนี้ยี่สิบมัดเนี่ย ช้างแก่ยี่สิบมัดนะครับ ถอยมา นี่นะครับ ก็ขอให้ ท่าน ใจบุญนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ ที่ ประสงค์จะ เมตตาหรือ เมตตาหรือ จะให้อาหารช้าง ก็ติดต่อมาทางบ้านช้างอ้อยสดได้นะครับโอ้ ตัวนี้ก็ง่าสวยมากเลยนะครับโอ้ โครงได้สัดได้ส่วนหูใหญ่ด้วยครับ ช้างอย่างนี้ก็นิสัยดีนะครับ นิสัยก็จะดีนะครับช้าง ลงอันนี้ก่อนก็ได้ยี่สิบมัด นี่นะครับ โยนให้กินก่อนครับ โอเคนี่นะครับ ยี่สิบมัด เนี่ยน้องพลอยนะครับ ช้างผสมพันธุ์แล้วก็โดนช้างตัวผู้ทำร้ายมานะครับ ก็เลยเป็นสภาพอย่างนี้เลยครับจะเดินจะลุกจะเดินก็ โอ้ยลำบากครับ ลำบากมากนะครับ นี่นะครับ อืมดูแกเดินนะครับดูเดินดูหันตัวนะครับ อืม ยังไงก็ขอให้ควานช้างอ้อยสดหาอ้อยให้ได้นะครับ น้องเพลยายเพลจะได้มีอาหารกิน เพราะว่าถ้าหาไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับ อ้อยก็เข้าลงน้ำตาลหมดนะครับน้ำตาลก็ปิดมีสานี้นะครับ ลงน้ำตาลก็ปิด ครับ การก็ลงให้แล้วนะครับ ชั้นนาชั้นใดก็ขอให้น้องเพลจงเกิดไปเป็น คนหรือเกิดไปเป็นเทวดา บนสวงฟ้าสวงสวรรค์นะครับ กับชีวิตที่นี้ก็ต้องทนสู้กันไปนะครับน้องเพล เป็นกำลังใจให้ครับ นี่นะครับ โทรศัพท์เข้านะครับ โทรศัพท์เข้า ก็ไม่ได้รับแล้วครับเพราะว่าทำนี้แล้ว นี่นะครับ โอ้ น่าสงสารเหลือเกินครับดูเขาเดินเขาขยับ เวลาเดินก็ต้องกางขาไว้นะครับ เวลาเดินก็ต้องกางขาไว้ โอเคครับ หันหน้ามาให้แล้วตรงนี้ก็มาให้น้องเพลแล้วนะครับ ยายเพลจะได้กินจะได้มีสุขภาพแข็งแรง สู้โรคสู้ภัยได้ครับ อันนี้ก็คงจะเกิน แปดสิบมัดนะครับเหลือเท่าไหร่เราแถมหมดเลยนะครับเราไม่เอาไว้นะครับ เพราะว่าอ้อยมันเศษมี ยอดมาบ้างมีอะไรมาบ้าง ก็ต้องธรรมดานะครับ นี่นะครับ ยี่สิบมัด เอาเอาให้ตัวนั้นมัดหนึ่ง เอาตัวนี้มัดหนึ่ง นี่นะครับยี่สิบมัด ทำงาน ก็ต้องโปร่งใสนะครับนี่นะครับไปให้ช้างงานะครับ ช้างงาเชือกยี่สิบมัด ที่เหลือโยนให้ตัวละสองมัดเชือกสองมัดโยนให้สองมัด นี่นะครับแล้วก็ช้างแก่ยี่สิบมัดนะครับ โอเคครับนี่ถอยมาลงช้างตรงนี้เลยครับ นี่ครับกินอร่อยมากเลยครับโอ้ยอ้วนจังเลย งาก็สวยนะครับพ่อพลายนี่นะ ช้างอ้วนช้างลักษณะก็ดีนะครับหูโต หน้าผากหน้าอะไรก็ได้นะครับ หน้าก้านงาก็โอเค นิสัยคงจะดีนะครับช้างนี้นะครับ นิสัยคงจะดี นี่รถมาแล้วนะครับไปให้ ช้างเก๋ชลานะครับโอ้ยผมเหลือแต่กระดูกนะครับ ผมแห้งนะครับที่จริงก็ไม่ผอมเท่าไหร่โอเค แต่ว่ามัน เขาก็แก่เนาะกินยังไงก็เหี่ยวเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ช้างตกงานมาจากภาคใต้นะครับ ยี่สิบมัดครับฟานครับ ยี่สิบมัด
ตรงนี้เหรอ
ครับ เอาไปให้ช้างกินก่อนนะครับมัดหนึ่ง นี่นะครับก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับมียอดบ้าง ก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามัน หาไม่ได้จริงๆแล้วนะครับ หาไม่ได้จริงๆแล้ว และลงลงตรงนี้เลยยี่สิบมัด สองมัด ควานชิดก็ไปตัดคนเดียวอะไรคนเดียวนะครับผมก็มีธุระไปวิ่งสับปะรดครับ ก็เลยไม่ได้ช่วยกันก็เลยทำงานช้า ส่วนนี้เหลือเยอะไหมควานชิด สวนอ้อยนี่เหลือเยอะไหม
ตัวนี้หมดพอดีเลย
หมดพอดีนะครับเหลือได้แค่นี้นะ ตายแล้ว คงจะ ต้องหาอ้อยหรือก็คงหยุดกิจการก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่แน่นอนนะครับ ถ้าหาได้ก็คงจะดีถ้าหาไม่ได้ก็ตามตำรานะครับตามรูปแบบ นี่นะครับ นู่นได้อ้อยแล้วก็ ถือไปกินตรงนู้นเลยนะครับ ถือไปกินตรงนู้นเลย เอออ้อยก็กรอบครับมันก็ แต่ว่าเล็กมันก็เล็กไปหน่อยนะครับแต่ก็ทำไงได้ครับ ก็จนปัญญาครับก็ทำพอดีนะครับวันหน้าวันหลังเราก็จะทำให้ใหญ่วันนี้ เราก็จะทำให้ สวยนะครับ นี่นะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็อันนี้นะครับ จะใช้อีกคนละเชือกคนละมัดครับ อันนี้จะครบมือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถ้าไม่ครบพรุ่งนี้ยุ่งเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้จะไปหาที่ไหนได้นะครับ ก็หมดอ้อยนะครับ อ้อยลงน้ำตาลก็ ไปนี้นะครับ กี่มัดแล้วควาน สิบห้าลงหมดพอดีแหละ สิบห้ามัดนะครับสิบหกครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบมัดพอดีเลยนะครับ ยี่สิบมัดครบพอดีนะครับ ครบพอดีเลย ก็เก็บเศษรถไปโยนให้พวกนี้กินด้วย เก็บเศษพวกนี้นะอ๋อ โทรศัพท์ นี่นะครับครบเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไว้ลงไปโยนให้พวกนี้ด้วย นี่นะครับก็จะโยนให้กินตัวละมัดนะครับ เอาเศษไปโยนให้ตัวนู้นด้วยเช็ด มัดหนึ่ง เอาไปโยนให้ตัวใหญ่มัดหนึ่ง เอาตัวนั้นไปโยนให้ตัวใหญ่ก็ได้เออ ตัวใหญ่นี่นี่ ตัวนั้นให้สองมัดแล้ว นี่นะครับ ให้ช้างได้อยู่ได้กินนะครับ นี่ก็ ฝากไปถึงพ่อแม่ใจดี แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ วันไหน มีอ้อยเราจะแจ้งไปอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็หมดจริงๆครับหาไม่ได้ครับ ช้างก็สมสมบูรณ์เหลือเกินฝนตกครับ ฝนตกอะไรตก วันนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับ ขอจบแค่นี้สวัสดีครับ